วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่นึง
ไม่กับกูนะ
ไอเทเลอร์มึงจะอยู่บนหลังคาพีดีป่ะ
อยู่ไหนดีอ่ะ
เออฟังตอนนี้มันอยู่ไหนกันบ้าง
แคมอูแคมอูเพื่อนแคมอูแคมอู
แล้ว85เกิดหนึ่ง85เกิดหนึ่ง
ได้ลงไปนะ
เออเดี๋ยวกูเล่นสไนตู้
รู้แล้ว เขาอยู่สอง
มันฉีกไปขวา3ตัว
มาแล้วมาผมแล้ว
เดี๋ยวกูขึ้นตรงนั้นก็ได้
ตายหนึ่งเว้ยตายหนึ่งเว้ย
เกิดเลยเกิดเลย
รถมารถมา
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เซิร์ฟ48
รถระวังรถระวัง
โอ้ยเวทแตก
เวทอยู่ไหนเวทอยู่ไหนบอกจุดด้วยเวทอยู่ไหน
เวทอยู่ไหนเวทอยู่ไหน
ไม่รู้ พี่สอนก่อนนะพี่แล้วพี่
เวทไอ้เหี้ยเวทไม่ตาย
เจ๊แตก
85ลง85ลงอะไรนะ
กูเจอแล้วเวทอยู่ข้างบ้านสปริง
ไปห้าอยู่ตึกล่างอ่ะ
ดินแดง
เฮ้ยดินแดงสองโอ้โหทุกนัดวะ
เวทอยู่ตรงนั้นเหรอ
สวยสวยเฮ้ยเหี้ยทนายมันคิดสโคปโหดจังวะ
ไอ้แทนเลอร์มึงอยู่
ตาย
ไปไปไป
ทนายมึงลงมา
ลง
ทีเข้าทีเข้าทนายมึงลงมา
ใต้พีดีมีตัวหนึ่งนะเฮียกูตายว่ะ
ทนายข้ามมาทนายข้ามมา
ไอ้เทเลอร์มาหา
โอ้ยเฮีย
ทนายมาอูมาหากู
ตึกใหม่หมดจังวะตึกใหม่หมดจังวะ
ตึกใหม่เคลียร์ไหมตึกใหม่เคลียร์ไหมโอ้ยแหลก
ตายตายตายใต้พีตาย
เทเลอร์มึง
สวยสวย
มึงขึ้นมึง
เฮ้ยกูเจอเวียนแล้ว
ขึ้นอยู่ตรงตึกใหม่แล้ว
เพื่อนเวียน
เ
เวียนตัวทีเวียนตัวทีเวียนอยู่ตัวทีเพื่อนเวียนอยู่ข้างตัวที
โอ้ยไม่ตาย
วิ่งกูหมดเว้ย
แตกว่า
ตึกใหม่โดน
ก็อยู่ฝั่งโน้นอยู่ที่สอง
เฮ้ยตึกใหม่โดนเหรอ
โดน
ตึกใหม่อยู่ไหนอะ
โอ้85บ้านแดงเข้าเยอะเลย
เวียนยิงตาย
มาตัวที
อยู่หลังบ้านตัวทีนี่ว่ะ
เวียนหลังบ้านตัวทีบอกแล้ว
เข้าเต็มเลยว่ะ
เฮ้ยมันมีสาม
ตรงไหนเข้าตรงไหนเข้า
บ้านแดงบ้าน
แดงบ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง
ใครอยู่ตรงบ้านสองชั้นข้างล่างขึ้นมาขึ้น
โอ้ยนี่หลังบ้านแดงนึง
โอ้ยวีเดไม่แตกว่ะไอ้เหี้ย
กดตี
เวทไม่ใช่หมด
ผมมาส
เฮ้ยไอ้
ยิงหลัง
ยิงเวียนให้แตกดิ
เฮ้ยโคบ
โอ้แดงหนึ่งเยอะว่ะ
ตึกใหม่ก็มีนะตึกใหม่ก็มี
เออ
ผมเล่นข้างล่างให้
ดักไว้อะเล่นไหนก็ได้แต่ดักไว้อะ
อย่าเพิ่งแตกหมดนะเรา
บ้านแดง
พีดีมาพีดีมา
ตายตาย
บ้านแดงตายหนึ่ง
พีดี
เนี่ยใครอยู่ตึกใหม่กับผมนะซิกอะไรนะระวัง
มาสองชั้นว่ะ
มอส
พี่สอนขา
มอส
แตกรอบสาม
ข้างหลังมาแดงตัวนึงอ่ะ
หลังบ้านแดงตัว
มันตายยัง
ตาย
ตายอีกหนึ่งบนพีดีตายบนพีดีตาย
อยู่ไหนเนี่ย
บนพีดีอีกตัวหนึ่งบนพีดีอีกตัวหนึ่ง
เออมันดีดี
โอ้ตาย
เฮ้ยโดนตรงไหนโอมยิงนะโอม เวทอยู่ไหนนะ
ไม่รู้
อยู่ตัวทีพี่
เวทอยู่หลังบ้านทีพี่ระวัง
ข้างบนหลังคาเลย ผมเอาอะไรมายิงหลังกัน
โอมอยู่ตรงข้างใน
เฮ้ยบ้านสองชั้นกูโดนว่ะบ้านสองชั้น
เฮ้ยบนสองชั้นรั้วยาว
เออบ้านสองชั้นหลุดเลย
รั้วตายเฮ้ย
เพื่อระวังลอง VS เพื่อเขาอยู่รั้วยาวลอง VS
รั้วตายไหมรั้วตายไหม
รั้วตายแล้วพี่
ไอ้เหี้ยกูดู VS แชะ
เวทมันแกะโอมได้
โอ้ยกูตายว่ะ IMZ ไอ้เหี้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
ไอ้เลอร์ตาย
เฮ้ยใครก็ได้โดดมาเก็บหน่อยดิมีตู้ด้วยเนี่ยมีชุด
เทเลอร์
เอฟ
เออสองชั้นมาแล้ว
ตรงไหนตาตรงไหนแล้ว